วอนก็ต้องถอยลงจึงกลายเป็นหกนะครับแนวสุดท้าย
โอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พบกับรายการเมนเฟนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการ
บอลเปิดมาที่สิบพักอกดึงเข้าซ้ายแล้วหักเข้ากลาง
สมัครเซิร์ฟไอ้นี่นะคะ สมัครเซิร์ฟ Ducky นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะคะ
ความสามารถเฉพาะตัวของธีรศิลป์แดงดานี่เกือบจะทำประตูให้กับ
สอนหมดเลย โอเคค่ะ มาสอนสมัครนะคะ อย่างแรกเราต้องตั้งชื่อที่ไม่เหมือนใครนะคะ เอาเป็นชื่ออะไรดีวะ
บอลพร้อมข้ามมา นิ่มเลยครับ แต่เดี่ยวมันไม่มีครับโอ้โห ให้ตรงนี้ย้อนหลังมงคลไปหน่อยสุดท้าย
เอาชื่อ
ปานบรรพงมาเตะทิ้งเลยครับ
เอ่ม ชื่อของคลิปละ เอาชื่อของ channel ตัวเองแล้วกันเนาะ
มงคลก็มีชอบเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไป
โอเค มันไม่สำคัญหรอก
วรวุฒิศรีสุภาครับเปิดยาวขึ้นมาใจกับโชซิมา
channel
อดิศร
อ่ะ มันได้แค่นี้
อดิศรแดงเรืองดึงหนีอดิศรพรหมลักษ์ครับ บอลของท่าเรือสองอดิศรครับในสนาม
เอา เอาอันนี้ได้ไหม
โชซิมา
แป๊บนึงนะ
ไม่มีเสียงนกหวีดครับเกมเดินต่อโชซิมาเอาไว้ผู้ตัดสิน
เออ อันนี้ได้ ได้ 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 ได้อยู่
อีโฮ ให้มาครับชนาทิพย์ ออกขวาครับทิสซองโดมีเวลาได้เล็งแล้วครับเปิดบอลโค้งมาติดโรเชล่า ชนาทิพย์ดูดหนีโซเลส เปลี่ยนมาซ้ายเปิดมานิติพงษ์ถอยมาดักแล้วเปิดมาหน้า
ได้อยู่เว้ย
บอลออกข้างครับ
<laughs>
เซโรทูเมครับอีโฮ
โอ้ ชื่อยาวเกิน
อีโฮหนีศิวกรมาได้
โอ้โห เลิกกับการชื่อ
ที่สองกสิน
ชื่อ
ม้วนมาชนาทิพย์ธีรศิลป์ครับออกซ้ายธีรทรเล่ง
ชื่อชื่อเนี่ยมัน มีเออ
โอ้
เข้าไม่ถึงครับ
มิสเตอร์ แล้วกันนะ
แต่ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถือว่าแนวรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
G
โอ้โห
ก่อนโยนเนี่ยสีเหลืองเต็มพื้นหน้าปากประตูไปหมดเลยครับแต่โยนมาแล้วคนที่ใกล้ที่สุดกลายเป็นธีรศิลป์นะครับ
S
โอ้โหตัวมาร์คไม่ดีครับ
ได้ เออ มิสเตอร์แจ๊ส มิสเตอร์ตังนุ่น โอเค ให้ได้อยู่
ที่ซ้อมกันมา ตัวนะครับแม่นยำมากๆครับ
โอเคจะมาสอนสมัครเซิร์ฟ Ducky
คราวนี้อยู่ที่ว่าเกมรับของท่าเรือในการประกบ
เอ่ม
ศูนย์หน้าของเมืองทองแล้ว
อีไว้เนี่ยแปลว่ามีคนชื่อนี้แล้ว
โด่งสองสามขานะครับ
อ้าวมิสเตอร์ตังนุ่น มีคนชื่อ ชื่อ ชื่อนี้แล้วเหรอ
เซริโอ อย่าพาขึ้นมาครับเซริโอลากมาเอง
อ่ะ
เซริโอ
P O P ก็ได้
ยังได้ตรงเข้ามาในชนาทิพย์ออกโด่งอีกรอบหนึ่ง
มิสเตอร์ตังป๊อก ดู ดูการชื่อ ดู ดูการชื่อตั้งชื่อสิ
เดี๋ยว ศิวกรยิง โรซิมาไล่กดดันใส่อวัยมะ
มีคนชื่อนี้แล้ว จะให้แกชื่ออะไรเนี่ย
ใช้สองคนเพื่อกดดันฝั่ง
ได้เพย์บอยก็เพย์บอย
เลยครับ
สุดท้ายก็ไปทำฟาวล์เบรกเกมนะครับ
อ่ะ เพย์บอยมีคนชื่อนี้แล้วก็คือเรานะคะ
นุ่นไปเอาไปนุ่น
ซึ่ง ไม่ได้นี่
ตักข้าวไป
เดินต่อครับ
คือเว้ย
หลังนี้แม้ว่าจะไม่มีกองเชียร์เข้าสนามแต่เสียง
ไม่ได้เนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่า
เริ่มได้ยินกันชัดมากขึ้นเลยครับจากฝั่งของสตาฟของสองทีมธีรทร
เออเตรียมพร้อมตั้งแต่แรกคือแบบ โอ้ชิต คือตอนแรกมันก็ดีอยู่เว้ยแต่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 ตอนเนี้ย
เรากับมีกองเชียร์ยังไงอย่างนั้นครับ
มัน มันมันแบบ
บอลมาทางซ้ายครับ
เออ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ไม่มีช่อง
ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
ซัดไกลสอนบอลของโรเชล่าคืนหลังวรวุฒิศรีสุภาหัวที
เออ โอเค จัดไป
นุ่นไปไปนุ่น
นะโอ้โหนี่ครับคือใช้สองคนเพื่อ
เนี่ยพอเนี่ย เนี่ย
ข้าวข้าว
ที่จะ
เข้ามาแล้วเนี่ย มันเป็นตุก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 
ตักข้าวนุ่นเลย
แค่นี้นะครับ
ตุกตุก ก็เป็นตุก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 แบบเนี้ย
มันไม่แน่นะครับเกมนี้
ซึ่งสมัครแล้วเว้ย ถ้าใครเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสอนคลิปหน้าก็ได้ไม่เป็นไร ล็อกตีนอีกฮะ
เซอร์เด่นเกมสวนดุเอาเรื่องครับ
คือ เขียนชื่อไหนแม่งก็
นุ่นไปตักข้าวไปตักข้าวมันดีดแล้ว
อะไรแม่งเอาหัวอะไรก็ไม่รู้ ก็แบบนั่นแหละเนาะ อุ้ยแบบนี้มันเขาเขาเพิ่มคำเพิ่มเติม
ดูคนละทีอ่ะ
นั่งคุยเลยตรงนี้
เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ไปดูตามบัตรประชาชนแล้วใช่นะครับ
ไม่ใช่หา ไว้หาปากไม่เอาละ
What the f
บอลของบอลของเอส
มันทำอะไร
อีโว
ก็ ยูซี่รันก็เล่นได้แล้วกันนะ
ทางขวาที่ซองโด
ซึ่งพี่ไม่ได้สอน เดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้สอนสมัครเลย
ชนาทิพย์
ก็พี่ขออภัยด้วยแล้วกัน
เปลี่ยนทะแยงมุมมาซ้ายให้กับธีรทร
พี่ พี่ไม่ได้สมัครก็ ก็งั้นแหละ
เจอรัวกันนิติพงศ์ครับเพื่อจะหาจังหวะเปิดจากริมเส้นอีกรอบนะครับฝั่งเมืองทองเซเรโอ
ก็งั้นพี่ไม่ได้สอนสมัครพี่ก็ขออภัยด้วยนะ ทุกคนนะจ๊ะ
เข้ากลาง
เดี๋ยว เออพี่ลองพี่ลองสอนสมัครรอดูแล้วกันนะ
อีโว ชนาทิพย์ แต่เข้าขวา
ว่ามันได้หรือเปล่า
ปัดได้ครับวรวุฒิศรีสุภา
พี่จะตั้งชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
เหมือนกันนะครับเนี่ย
คือพี่คิดชื่อไม่ออกเลย เพป๊อป
ดูครับ บอลชิดเท้าอยู่แต่
<laughs> อ่ะมามามาเพป๊อปเพป๊อป
โค้ง เดียวเลยครับแม่ ประตูก็ลอยไปรอแล้วนะครับแค่สันเลยปัดข้ามคานออกไปครับ
ไม่น่ามีจะใครชื่อเพป๊อปนะเว้ย มาเพป๊อป
หนึ่งชั่วโมงของเกมกำลังจะผ่านแล้วครับ
เพป๊อปน่าจะไม่มีนะจ๊ะ
เรียบร้อยโอ้โห
มาดูกันว่าเพป๊อปจะมีหรือไม่มีไปดู ก็เลยไม่มีนั่นแหละ เนี่ยตอนเข้ามาเราก็จะไม่นี่ไอไอขยับไปไหนไม่ได้
แล้วครับ
ให้เราเขียนตามที่เลย regis
เห็นแล้วแม่นหรือเปล่านี่ครับโซเลสมาจะเชื่อมกับโยซิม่ายังไม่ได้ครับคืนหลังมาเกงกี
แล้วก็ใส่รหัสไม่ต่ำกว่า เจ็ดตัว จะเอารหัสตามพี่ก็ได้นะ
อืม
ไม่ว่าเห็นไหม you are now register ก็แปลว่าคุณสมัครได้แล้ว
กว้างได้ครับมาอย่างสถานการณ์กดดันมาครับทางนิติพงษ์เล่นกับประกรณ์ ศิวกรครับ
แค่นี้ ง่ายๆมาก กล้วยๆนะจ๊ะ
ที่วรวุฒิ
โปโปพอพอโปโป
บอลเป็นของเอสซีเมืองทองครับ
ก็ประมาณนี้แหละโอเค
ให้โดนดักโดยศิวกร
ซึ่งซึ่งซึ่งเจ้าซึ่งซึ่งตัวต่อมา
ก็บิน
มันจะเป็น
ติด
พี่พี่ต้องชื่อว่าเวฟนะ เป็นเป็นโปรไฟล์ของพี่ชื่อว่าเวฟ
ง่วงทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
นะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา โอเค เดี๋ยวพี่จะรีบสอน เออ
ยังกินอีก
เออเวฟเลยแล้วกันเนาะเออโอเค มันก็เหมือนอันนั้นนั่นแหละทำทำได้นะ โอเคเดี๋ยวพี่สอนเลยแล้วกัน
ต้องรอสัญญาณนกหวีดนะครับ
อ่ะ เขียนรหัสจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดตัวเหมือนกัน
ล็อกครับ
เฮ้ย
ห่างไปเยอะ
เขียนรหัสตามพี่ก็ได้นะ โอเค จัดไป เสร็จแล้ว ก็ขยับได้แล้วเห็นไหมก็ ก็ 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 ก็เล่นได้เลยเนี่ย สองวันนี้โอเค ก็เล่นได้นะจ๊ะ ซึ่งพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ